อันนี้ในเมืองใช่ไหม
อันนี้กรมสมมุติทหารเรือครับพี่ครับ
เอ้ยในเนี่ยน้ำท่อน้ำเนี่ย
อันนี้เป็นของมาจากประเวศพระโขนงครับพี่
เออในเมืองใช่ไหม
ไม่สร้างนี้ได้พี่อย่างนี้ได้อย่างนี้ไม่ได้มันเป็นช่วง
ตอนนี้เราอยู่สถานีนะบริเวณนี้พอดีเขาไม่อยู่ปลายคลองคลองบางนาช่วงลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ช่วงนี้
ทุกเอ่อประตูระบายน้ำไหมกทมมันมีสองร้อยสามสิบกว่าประตูระบายน้ำใช่ไหม
โอ้โหถ้าถ้า สามสาม ครับ
อ๋อ
ก็
เรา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 ใช้แบบโครงการนำร่องก่อนได้ไหมดูในพื้นที่ที่มันเออสีแดงสีเหลืองสีเขียวลักษณะแบบเนี้ย
ได้ ครับ คือมันพื้นที่จุดอ่อนเนี่ยเรา
เออใช่ใช่ใช่
เราเราเราใช้ตัวนี้เข้าไปควบคุมกัน
ไอ้เขียวเนี่ยไว้ที่หลังเลย
ครับ
แต่กลุ่มเร่งด่วนเนี่ยใช่ไหม
ก็มี ครับ มีอยู่สิบสี่แห่งด้วยกัน
เออพวกไอ้ขยมขยะที่มันเข้ามามันเข้าตรงไหน
มันจะติดหน้าตะแกรงตรงที่สีฟ้าๆตรงเมื่อกี้เนี่ย
หน้าตะแกรง มันมาจากข้างในเมืองมาใช่ไหมอ๋อ
มาจาก ชาวบ้านทิ้งมาอะไรมาจากหน้าตะแกรงต่างๆตามตามตามถนน
โอเค คือเราอยากเข้าใจเพราะว่าระบบเอ่อการไหลของน้ำการทำงานของท่อระบายน้ำแค่นั้น
ครับ
พื้นที่ส่วนใหญ่เราต่ำกว่าระดับแม่น้ำดังนั้นเนี่ยกรุงเทพเนี่ยถ้าจะรอดพ้นจากน้ำท่วมต้องใช้พวกกลไกเครื่องเครื่องสูบน้ำนะครับคราวนี้จะรู้ได้ไงว่าเครื่องสูบต้องทำงานยังไง ปัจจุบันเนี้ยเราใช้ manual ใช้คนช่วยกันดูแล้วก็ทำแต่ถ้าเอา AI มาช่วยติดเซ็นเซอร์ในระดับแม่น้ำลำคลองเนี่ยเราสามารถให้ AI คำนวณได้ก่อน แล้วก็ AI พวกเนี้ยต้องทำงานคู่กับเรดาร์ตรวจอากาศฝนจะตกแล้วครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงช่องน้ำออกก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้ำก็จะไม่ทัน เพราะว่าจะเห็นว่าเครื่องสูบที่เราทำงานเนี่ยขณะทำตลอดเวลา
อืม
ยังไม่ทันน้ำที่เข้ามาจากในเมืองฮะ
อืม
ไหลลงคลองเนี่ยแปดโลกว่า ยังไงก็ไม่ทัน
อืม
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ต้องสลับเครื่องทำงานสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าเครื่องเนี่ยสลับตลอดเวลาครับคราวนี้ AI ก็จะช่วย คราวนี้ถ้าถ้าเราติด AI ได้หลายประตู จะสังเกตว่าระบบเนี่ยจะทำงานต่อเนื่องกันนะครับไม่ใช่แบบมาเปิด แล้วก็จะประหยัดไฟได้เยอะ เพราะว่าเราทำงานแบบมีระบบจำเป็นต้องเปิดค่อยเปิด ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ไม่ต้องเปิดนะครับ แล้วก็ครับ
แล้วแล้วแล้วไอ้ท่อน้ำใต้ใต้ดินเนี่ยนะมันก็เหมือนกับการจราจรข้างบนบกใช่ไหมระบบน้ำไหลท่อน้ำเนี่ย
ถูกต้องครับผม ใช่
อ่า
ฮะสาเหตุหลักๆที่น้ำท่วมเส้นเส้นบางนา
อ่า
ด้วยด้วยความที่ขนาดท่อน้ำเดิม
อ่า
ขนาดเนี่ยประมาณ 60 เซนพอฝนตกมาเนี่ย ปริมาณน้ำก็จะรับจะใช้เวลาสักชั่วโมงหนึ่งกว่าจะลงทั้งหมด
รับไม่ไหว รับไม่ได้ รับได้แต่ไม่พอ
รับได้แต่ไม่พอไม่ทันฮะ
แต่ก็แสดงว่าต้องขยายท่อเลย
ถูกต้องใช่ครับผมต้องใช้ท่อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นใช่ครับ
อ๋อให้ใหญ่ขึ้น
ก็จะรับน้ำได้
เพื่อรองรับปริมาณน้ำ
ใช่ครับผม
อืม
หรือว่าลูก ใช่ใช่ใช่
อ่าได้เอาเอาโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ลงเอง ก็ขอบคุณมาก
นี่ไงนี่ไงอ้าวพี่จอนครับครับอ้าว
พี่ครับพี่
ได้ขอบคุณมากครับ ครับครับ
เอาแมสให้
ให้หมดแล้วให้หมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ชุดใหญ่แล้ว ได้
ไปให้ลูกให้ลูก
อ๋อโอเคโอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นนะลูกนะ
คนละสองอะไรครับพี่
เออสองอันนี่ไง
นี่อ่ะนี่นี่
ไป
รับกับมือท่านเลย
โอเค
อ่า
ไป
ครับผมครับผมเนี่ยพวกนี้ต้องใช้เยอะเลยเนี่ย
เอาเอาเลยเอาดูเออนะ
เออ
ดูแลเนี่ยทองทองครับเชิญเลยครับรับได้ครับ
มามาครับมาเลยครับมาเลยครับ
ผู้จัดการ
เอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ